อี พี นี้นะครับ พวกเราจะพาไปชมขุนน้ำคำดิบเมืองมหาชัยใหม่นะครับ
คิดว่าปัญหาก็จะขึ้นได้อยู่เลยแค่ น่าจะขึ้นได้อยู่เนาะ
ปาดเบิ่งทางครับ
ขึ้นดูกันเลย ขึ้นในบ้องเลย
บ่ได้กับบ่ขึ้นได้เลย
มันจะขึ้นได้อยู่ แต่ว่าคนบอกว่า
ดูทางทางเฉียงกันนี้เลยนะครับ สุดยอดครับที่หลังเรา ตายแล้วโอ้ย โอ้วิวด้านล่างสวยมาก
ปลาขึ้นมาได้จากไหนครับ
สูงมากนะครับ โอ้ โอ้ยังไม่สุดครับยังไม่สุด
โอ้ยสุดยอดเลยขึ้นมาแล้ว
อ๋อเบิ่งนะครับ
ขึ้นมาได้จากไหน
ขึ้นทางแล้ว
เราจะเจอขุมทรัพย์นะครับ
โอ้นี่เขาระเบิดหินเลยนะครับเนี่ย ทางขึ้นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับผมเมืองมหาชัยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง วิวเหมือนเนเธอร์แลนด์เนาะมือวิว ดูครับบรรยากาศหกโมงเย็นนะเนี่ย
ไม่ใช่ห้าโมงเย็น
หกโมงเย็นใช่ไหม
ห้าโมงเย็น
เออ เออนาฬิกาตายตัวนี้
ตอนนี้ห้าโมงเย็นค่ะ
ห้าโมงเย็น
ค่ะ
ดูบรรยากาศครับ วิว สุดยอด
น่าจะระเบิดอยู่ เฮ้ยลงมาก่อนนะ ไม่เป็นไร ใช่ ลอยเนี่ย อยู่ตอน
อันนี้ก็มองไปแล้วไปเรื่อย
อะไรเจาะตรงไหนวะ โอ้ยตรงนี้ฟ้า เรื่องนี้ มันจะเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นมาสดนะมันจะเป็นวันมายุดนะ เออคุณนะเฮ้ย ฟ้า ที่ไปได้ไปได้ โอ้โห
ตอนนี้ทางมันเจิดลงข้างล่างนะครับ ถือว่าสูงใหญ่นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันสิบ่ลื่นบ่ลัน
กูบ่ได้อยู่ดิมัน มันบ่แม่นจริง
เกตาคาดเข็มขัดไหม
อืม ก็น่าจะขึ้นได้อยู่มันว่ามันไม่ถึงกันเลย เป็นหลักความหมายของเรา ขึ้นไปได้เท่ากับเอง
เอื้อเอื้อ
โอ้ผมเป็นตามาเลยนะผมฝนตกเลย น่าจะมาเป็นครั้ง เรื่อง
แค่ครั้งเดียว
ไปอัพโซน พิจารณาก่อน ผมน้าชา อ๋อ
นี่ครับ บัตรผ่านเข้าประตูซาวพันกีบ
สามพันบ่
ก็คือเอา
เขาบอกเปิดประตูให้เขาสะ
เอาแค่รถคนไม่เอาอะนะ ก็คือถ้าคนนั่งมาสิบคนก็เอาแค่รถ <laughs> อันนี้หารกันสามคนก็ตกไม่กี่ไม่กี่บาทครับ
นั่งมาในสิบคนเอา
ยี่สิบคนก็พันสี่
อันนี้อีก
มาเลยมาเรียน
ห้าร้อยเมตรนะครับผม เอ
เออ
อ
มาเร็วแท้หมด อ๋อมันกระจายครับมาเลย
ไปครับ ไปชมแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่นะครับ ตอนนี้เขากำลังบุกเบิกนะครับ เขากำลังบุกเบิกนะ เขากำลังทำ นี่ครับ ป๊าดคือคักแท้ล่ะ โอ้ บรรยากาศครับ โอ้โห สวยสวย สวยมาก น้ำเขาก็สีงามเลยเนาะ มีเรืออีก โอ้ ได้มีเวลาเนาะ
เราจะไปสะพานไม้ยังไง
โอ้ ดูครับ สวยมาก น้ำสีสวย โอ้ น้ำเย็นมากครับ น้ำใสมากเลย
ไม่ไม่ไม่ จับครับ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เขาน่าจะทำเป็นตูบเป็นตูบนะครับผมให้นั่งกินข้าวนะครับ นั่งกินข้าวกินลมชมวิวนะครับผม วันนี้เมื่อเช้านะครับ ฝนตกเนาะ แต่น้ำไม่ขุ่นครับ โอ้โห ดูนี่ครับ น้ำไม่ขุ่นเลยนะครับ ยังเขียวใสเลยครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ถ้าอยู่ท่าฝรั่งนี่น้ำเป็นสีขุ่นแล้วนะครับผม น้ำจะขุ่นกว่านี้นะ นี่สีสวยมากครับผม เขียวมรกต สุดยอดครับ สุดยอด เสียดายมากเลยนะครับ วันนี้มาถึงเย็นแล้วนะครับ มาถึงห้าโมงครึ่งนะครับผม ห้าโมงเย็นนะครับ ถ้ามาถึงเร็วกว่านี้นะ ผมว่า นี่ครับ เล่นน้ำนะครับ มีเรือให้พาย มีห่วงยางให้นะครับ ตรงนู้นเป็นบันไดสะพานโค้งนะครับ สวยมากครับ อาบน้ำก่อนกลับไหม <laughs> ครับ ตรงนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เขาน่ากำลังจะพัฒนานะ อันนี้ ยังรกๆอยู่ โอ้ ตรงนี้ยิ่งใสครับ ดูฝั่งนี้ ใสมาก ตรงนี้เป็นสะพานนะครับผม โอ้โห น้ำใสมากนะ เฮ้ย ทำไมน้ำใสอย่างนี้ครับ ดู โอ้โห ใสมากจริงเลยครับนี่ โอ้ สวยมาก นี่ครับเพื่อนใส น้ำใสไหลเย็น โอ้ย ใสมากครับ ระบายน้ำกลับดีไหมเนี่ย <laughs> ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม แหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับผม ขุนน้ำคำดิบนะครับผม เมืองมหาชัย สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถือห่วงยางถือชุดมาเล่นน้ำนะครับผม ผมว่าน่าสนุกนะครับ มีเพราะเขามีเรือให้เช่านะครับ มีเรือน่าจะไม่ได้เช่าน่าจะให้เล่นเลยครับนี่ น้ำเย็นๆ แล้วก็ไม่แดดนะครับ ข้อดีก็คือเล่นตรงร่มนั้นก็ได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำผลงานออกมาเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ